สูตรในการกำจัดมดหนอนแมลงและเพลี้ยต่างๆ ที่ได้ผลดีนะคะ มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นผงซักฟอกค่ะ อันนี้เป็นผงซักฟอกชนิดน้ำค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นชนิดผงก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น มะนาวค่ะ ในน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะมีความเป็นกรดนิดๆนะคะ และเขาจะมีความเปรี้ยว และในผิวมะนาวเนี่ยเปลือกมะนาวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เมื่อเรานำไปผสมส่วนต่างๆแล้วนี่นะคะ เมื่อไปโดนตัวมดหรือตัวเพลี้ยนะคะ เขาก็จะเกิดอาการ แสบคันนะคะ แล้วมดกับเพลี้ยก็จะตายค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมนี้เราใช้1หัวนะคะ กระเทียมเนี่ยก็จะมีความเผ็ดร้อนเหมือนกันค่ะ เมื่อไปถูกตัวเพลี้ยหรือตัวมดหรือตัวหนอนแมลงนะคะ เขาก็จะเกิดอาการแสบคันค่ะ ต่อมาค่ะ นี่ค่ะ เด็ดยิ่งกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพริกป่นค่ะ พริกป่นนี้นะคะก็จะมีความเผ็ดร้อนแสบค่ะ เมื่อนำทุกอย่างมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปผสมน้ำเนี่ยโอ้โห ดีมากเลยค่ะ จะทำให้มดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ไม่มารบกวนสวนผักสวนดอกไม้แล้วก็พืชไร่ของเราได้เลยค่ะ อันนี้ใช้ได้ผลดีมากๆค่ะ ทดลองแล้วเยี่ยมเลยค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะนำกระเทียมมาตำใส่ครกก่อนค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ เมื่อเราตำกระเทียมให้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะนี่จะรู้สึกถึงรสชาติของกระเทียมก็จะหอมขึ้นจมูกเลยค่ะ แล้วกลิ่นของเขาก็จะฉุนค่ะนำกระเทียมมาใส่ลงในน้ำเปล่าได้เลยค่ะ โอ้โห อันนี้นะ ได้ผลดีจริงๆนะคะ ใช้ได้กับพืชสวนพืชไร่ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลยนะคะ ล้างครกลงไปด้วยนะคะ แล้วให้เราตามด้วยนี่นะคะ ผงซักฟอกค่ะ ชนิดน้ำหรือว่าชนิดผงก็ได้นะคะ ใส่ลงไป2ช้อนนะคะ ต่อน้ำ15 ลิตรค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใส่ พริกป่นลงไปค่ะ พริกป่นนี้นะคะ เราจะใส่ลงไป2ช้อนค่ะ แบบพูนๆเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใส่ นี่เลย มะนาว1ผลค่ะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป พอบีบลงไปเสร็จแล้ว เราก็จะทิ้งเปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราบีบน้ำมะนาวเสร็จแล้วเนี่ย น้ำมะนาวก็จะร่วงลงไปใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยที่ผิวมะนาวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยออกมาด้วยนะคะ นี่เราก็ทิ้งลงไปเลยประมาณนี้ แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทิ้งลงไปเลย เราสามารถนำไปรดที่ต้นบอนสีก็ได้นะ ต้นบอนสีนะถ้ามีความชื้นนิดๆนะคะ เขาก็จะมีพวกเพลี้ยมาเกาะนะคะ เราก็นำไป รดที่โคนต้นได้เลยค่ะ นำไปรดที่ในกระถางได้เลยค่ะ ก็จะป้องกันมดเพลี้ยหนอนและแมลงได้ดีค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็ นำไปผสมกันเลย แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องมด เรื่องเพลี้ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำมาใช้ได้เลยนะ นี่หมักไว้แค่1ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำไปรดพืชรดผักรดดอกไม้ของเราได้เลยค่ะ ผ่านไป1ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำมาใส่บัวค่ะ แล้วเราก็ ตักปลาตักใส่บัวเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ผ้ากรองก่อนก็ได้นะคะ เพื่อป้องกัน เศษไปอุดตันที่ หัวพ่นน้ำของเราค่ะ หรือถ้าจะสะดวกนะคะเพื่อนก็สามารถนำมาผสมที่บัวเลยก็ได้นะ จะได้เป็นการสะดวกต่อการนำไปใช้ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลาที่เราตักน้ำมาใส่บัวเนี่ย กลิ่นฉุนของ ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมมะนาวนะคะ หรือว่าเป็นผงซักฟอกเนี่ย เมื่อเขานำมาผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนี่ย มันจะมีกลิ่นฉุนเล็กๆนะคะ เพื่อนๆก็เวลาใช้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าโดนสัมผัสที่ผิวของเราเนี่ย มันจะมีอาการลักษณะแบบแสบคันนิดนึงค่ะ ก็ ระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้นะไม่เป็นผลอันตรายต่อพืชนะคะ สามารถนำไปรดพืชรดผักของเราได้นะ แล้วก็นำไปรดพวกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ แล้วก็ พวกมดหนอนแมลงก็จะไม่มารบกวนค่ะ สำหรับเศษมะนาวที่เหลือนะคะ เราก็สามารถนำไปวางที่ข้างกระถางต้นไม้ได้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องของการ กำจัดพวกหนอนแมลงได้ค่ะ เป็นกระถางของต้นมะเขือพวงนะคะ เราก็จะนำมา วางลงในกระถางหรือว่าเทใส่ ในกระถางได้เลยค่ะ กระถางบอนสีนะคะ เราก็จะตักมา ราดรดลงในกระถางเลยค่ะ แล้วก็ราดรดลงไปที่ใบได้เลย ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องของการกำจัดพวกมด พวกหนอน พวกแมลงนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามค่ะ กระถางนี้นะคะ โอ้โห กำลังโตเลยค่ะ แล้วใบก็กำลังสวยด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราเจอใบไหนที่แห้งเหี่ยวแล้วนะคะ เราก็สามารถเด็ดออกได้เลย ก็จะเป็นการช่วยให้เขาสวยงามได้ค่ะ แล้วเราก็ ลดลงไปที่ ในกระถางได้เลย ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงต้นไม้ของเรา บำรุงบอนสีของเราให้สีสันสวยงามค่ะ แถมยังมีกรดอ่อนๆของมะนาวด้วยนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราสีสวยงดงามได้ดั่งใจค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่เราได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วผสมกับจอมทัพค่ะ ใบของเขานะคะ ก็จะสวยแตกต่างไปจากตัวพ่อตัวแม่ค่ะ เพื่อนๆคะอีเหนานะคะ กัดสีแล้วสีสวยๆนะคะ ถึงแม้ว่าอีเหนาเนี่ยจะเป็นบอนสีที่ราคาไม่แรงเหมือนเพื่อนนะคะ พี่แรมก็ชอบในความโดดเด่นของเขานะคะ เพราะว่าเขาจะกัดสีได้สวยมากค่ะ กัดสีจากสีเขียวกลายเป็นสีขาวค่ะ นี่ แล้วกระดูกก็จะเป็นกระดูกสีเขียว อันนี้พี่แรมชอบที่เขามีความน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวค่ะ ตอนนี้น้องบอนสีของเราก็กำลังออกดอกค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้สิ่งนี้ราดรดลงไปที่ ในกระถางได้เลย นี่ค่ะ อันไหนที่ ใบของเขาเริ่มจะ เหี่ยวแห้งนะคะ เราก็เด็ดออกนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่เขามีกาบที่ ดำๆแล้วนะคะ เราก็สามารถเด็ดออกได้เลย แล้วก็จะช่วยให้บอนสีของเราคงความสวยงามได้ตลอดค่ะ ไม่มีมด ไม่มีหนอน ไม่มีแมลงมารบกวนค่ะ เราสามารถทำได้บ่อยแค่ไหน ถ้าหากว่า ต้นไม้ของเราหรือว่าบอนสีของเราหรือว่าพืชของเรานะคะ มีมดขึ้นมาก่อเยอะ เราก็ใช้ 2-3 วันต่อครั้งนำมาราดรดลงดินได้เลย หรือว่านำมาฉีดพ่นได้นะคะ ก่อนนำมาฉีดพ่นต้องกรองก่อนนะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำแล้วก็นำมาฉีดพ่นที่ใบของพืชได้เลยค่ะ ถ้าเป็นไม่มากนะคะ ถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆหรือว่าเราจะป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราก็ทำแล้วก็นำมาราดรดลงดิน 7 วันต่อครั้งนะคะ หรือว่า 7-10 วัน แล้วก็นำมาราดรดลงดิน แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงต้นไม้ของเราสวยงามได้ดั่งใจค่ะ ต้นมะเขือนะคะ ส่วนมากที่ปัญหาที่พบนะคะ เราจะพบเป็นพวกแมลงหวี่สีขาวค่ะ เราก็นำสิ่งนี้มาราดรดลงได้เลยค่ะ นี่แมลงหวี่สีขาวเนี่ยจะชอบอยู่ใต้ใบของมะเขือค่ะ อโลฮานะคะ พวกคโลคาเซียอโลฮานะคะ ก็กำลังแตกต้นแตกกอเยอะเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะก็จะทำให้ต้นไม้ของเราสวยงามได้ดั่งใจค่ะ บอนสีก็สีสวย ต้นไม้ก็ปราศจากมดหนอนแมลงแถมยังทำให้บำรุงต้นไม้ของเราให้สวยงามได้ดั่งใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ